อันนี้อันนี้กระเป๋าเอาไปดิ
เมียน
กระเป๋าพวกนี้เอาไป มงหลาอย่าง
เอาไปแล้ว
สวัสดีค่ะพบกับรจนาครัวคนเดินป่านะคะตอนนี้รจนากำลังเตรียมของค่ะ ไปนอน ไปนอนไร่มันดงหนองมะกอกกับพี่นายค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าๆแล้วค่ะมืดแล้วเพราะว่าแบบนี้ ทำธุระมืดค่ำค่ะทำงาน และน้ำเอาไปยังเอาไปกับยังน้ำ
น้ำยังไม่ได้เอาไปเลย
เอาน้ำก่อน เอาน้ำไป
ก็จะไปนอนพรุ่งนี้ก็ตื่นเช้ามา ฉีดยาทางใบมันสำปะหลังครับ เพราะว่าถ้าไปตอนเช้า กลัวจะไม่ทัน เขาต้องฉีด ไม่เกินเก้าโมงเช้าเนาะฉีดทางใบ ก็จะฉีดเร่งหัวมันสำปะหลังครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้ไปติดไฟหมุนครับไปถึง ก็จะไปติดไฟหมุนเลย
ไอ้นั่น ถูกยังไง
ถูกยุพุ่นแหละ
เอาข้าวโพดไปด้วยค่ะน้ำเอาข้าวโพดอุณาเอาไอ้ไปขวดใหญ่นึงก็สองขวดหน่อยเนาะเพราะว่าอยู่รถมันมันดึกแล้วดูเป็นย่างไม่มีองค์สอบห้องเปิดร้าน
เออ
ที่นอนอยู่บนนู่นเนาะ
เอาไปไว้บนรถแล้ว
โอเคโอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยค่ะเพราะว่ามันจะดึก
สวัสดีครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ
รจนาก็ตามติดนายคนเดินป่าเหมือนเดิมนะคะอันนี้ช่องรจนานะคะเดี๋ยวรจนาจะ พาไปนอนที่ กระท่อมนาดุงหนองมะกอกค่ะ
อ่า
ไปกันค่ะ ใกล้จะถึงทาง ผ่าดงแล้วนะคะพอพ้นโค้งนี้ไปก็เป็นทางผ่าดงค่ะ ทางผ่าดงประมาณจากเมตรไหนไหน
ประมาณ ห้าร้อยหกร้อยเมตรนี่แหละ
มันก็จะเป็นป่า ป่าดงดิบ
ป่าตรงอยู่ทางซ้ายทางขวา
ทางซ้ายทางขวาลกถึก มาแล้วค่ะถึงทางผ่าดงแล้วค่ะ ก็ไม่ได้อยากมาดึกนะคะแต่ว่า งานที่บ้านมันจวนตัวค่ะ รจนาถ่ายทางผ่าดง
มารถกระบะมันปลอดภัย
คือถ้าเป็นรถมอไซค์ก็ไม่มีใครเที่ยวนะคะ หลังจาก ทุ่ม สองทุ่มขึ้นไป
ก็มีอยู่คนที่ไม่กลัว คนที่ไม่กลัวเขาก็ยังมีขี่มอเตอร์ไซค์ แต่ว่าบางทีก็ต้องมีหมามาด้วย
แต่ก็ไม่ดึกมากใช่ไหม อย่างดึกก็สองสามทุ่มอะเนาะ
ใช่ แต่ถ้าช่วงเกี่ยวข้าวนะเขาจะมากันเยอะ มาก็ทุ่มกว่าๆเขายังมากันก็มี
ตอนนี้ถึง ไร่มันแล้วค่ะ แล้วก็ พี่นายลงไป เปิดประตูค่ะ เป็นมืดๆ เดี๋ยวรจนาพาขึ้นไปข้างบน เตือนหงายแบบว่า เห็น เห็นเงาต้นไม้เลยค่ะ เงาต้นข่อย เงาต้นยางใหญ่
แปดเก้า
วันนี้รจนา กับพี่นายจะไปไหว้เจ้าแม่แสงจันทร์ หรือเจ้าแม่ตะเคียนมาเป็นเจ้าแม่แสงจันทร์หรือเปล่า อันนี้รจนาก็ไม่รู้นะคะ จะไปไหว้ถาม ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ให้มาเข้าฝัน ถ้าไม่มีอะไรไม่ได้มาเข้าฝันก็แสดงว่า ไม่ได้โยกได้ย้ายก็เอาไว้ตรงที่เราย้ายให้ไปอยู่ตรงนั้น
ไปขอโชคขอลาภ
ไปขอโชคขอลาภ
มี เอฟ ซีหลายท่านบอกว่าให้ไปขอโชคขอลาภ
เพราะว่า เขาบอกว่าถ้าไม่ขอท่านก็จะไม่ให้
อืมต้องไปขอ
ถ้าถ้าเขาให้ก็ให้ค่ะ ถ้าเขาไม่ให้ก็คือไม่ให้ก็จบรจนากับพี่นายก็จะจะไม่ขออีก เพราะว่าปกติไม่ไม่เคยขอ <laughs> โอเคปะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ
ก็ ทำตาม ทำตามคำแนะนำของ
คำเรียกร้อง
คุณลุงคุณป้า เอฟ ซี เนาะถ้าได้เลขได้หวยหรือว่า ได้ตัวเด็ดๆแล้วก็จะ เล่าบอก เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่ง
<laughs> อันนี้ไม่ได้งมงายนะคะ
ไม่ได้งมงายเพราะว่าผมไม่เล่นอยู่แล้ว ผมไม่เล่น ไม่เล่นหวย ก็อยากรู้เหมือนกันว่า จะเข้าฝันหรือเปล่าหรือว่าจะมีหรือเปล่าเนาะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันลองลองไปทำตามดู
แหม
คนลุกบอก เฮ้ยอย่างว่าคนลุกสู้ๆเลย รจนากอดแขนแน่นเปี้ยเลย อืม แล้วจุดธูปก่อน แล้วรจนาพูดบอกก็ได้ จะน่าจะช่วยพูด
เพิ่นบอกว่าให้ซื้อธูปตัวเลขมา
ถูกตัวเลข
<laughs>
โอ้โหบ่ต้องดอกให้เพิ่นไปเข้าฝันก็ได้
มาจุด เนาะ
อืมอยากได้หยังอยาก อยู่หม้องใด อิหยัง ที่ขาดเหลือ จังใดแบบไส นี่เจ้าแม่แสงจันทร์กับ เจ้าแม่ตะเคียนเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่าก็ให้บอก แม่นบ่ล่ะเจ้าแม่
อืม
ตะเคียนหรือเจ้าแม่แสงจันทร์นี่เป็นคนคนเดียวกันก็คือว่า ที่ได้เฮ็ดศาลให้อยู่ไอ้ ใต้ต้นยางให้เลย อ่ะ
แม่ตะเคียนทอง อืมวิญญาณ
มาเข้าฝันทั้งสองคนเลย
แล้วก็ฝันมันมาเหมือนกัน
อืม ถ้าอยากอยู่หม่องใด ก็มาบอกมาเข้าฝันในความฝันนี่ละ อืม
สาธุ
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อ ถ้าลูกหลานถูกหวยรวยเบอร์ก็สิได้ เอารถไถมาดึงขึ้นอยากไปอยู่หม่องใดก็ลูกหลานจิ พาไปอยู่
เพิ่นคือสิเป็นคนที่ใจดี
ใจดีแต่เผา
อีหลีหลังอยู่กับแม่
ตอนไหนเผาที่แรกน่ะ
เออ
บ่ฮู้เด้ว่าเป็นตอตะเคียนทองเลยซ้ำ
ลูกหลานบ่รู้อย่าถือโทษโกรธชาลูกหลานเด้อก็ญ้อนว่าบ่รู้รู้แล้วก็เซาก็บ่เผา
อืมบ่ฮู้เลย อืม
แต่รู้สึกว่าเพิ่นอื้อหือขนลุก
เพิ่นใจดี
อื้อหือขนลุก
ขนลุกแล้วติ <laughs> รจนาขนลุกสู้แล้วผมขนลุกตั้งแต่เดินมาหาเจ้าแม่ตะเคียนแล้วครับ
ลูกหลานรู้อยู่ว่าใจดี
อืม
รู้เลยแหละสัมผัสได้เลยแหละว่าใจดี อ้า
เสียงไก่ เสียงไก่ป่า <laughs> รจนาตื่นไก่ป่า ไก่ป่านอนอยู่ตรงนี้แหละครับนี่ นอนอยู่พุ่ม นี่พุ่มไม้ตรงนี้แหละครับ อยู่ใกล้ๆเจ้าแม่ตะเคียนเลย
เพิ่นใจดีแรง
ไก่ป่าคู่หนึ่ง
เพิ่น
ตัวผู้ตัวเมีย ก็เพิ่นใจดีเนาะตั้งแต่เฮามาอยู่มาเฮ็ด ให้เฮ็ดสวนตรงนี้เพิ่นก็ บ่ได้มาเข้าฟงเข้าฝันเฮ็ดให้เฮาย้านจักเที่ยเลยล่ะ
ไปทางไหนคะ
นี่แหละยางลัด ไปทางพี่โลด
รจนา รจนาขอเดินข้างหน้าค่ะ
<laughs>
ไม่อยู่ข้างหลังค่ะ เพราะความรู้สึกข้างหลัง
โอเคมาถึงกระท่อมแล้ว ก็หลังจากผมมา ลากตอตะเคียน ออกจาก จุดตรงนั้น คืนหลังผมก็มานอนคนเดียวครับแต่ผมไม่ได้ทำคลิปเนาะ วันนี้รจนาก็ได้อ่านคอมเมนต์คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายเนาะเรื่องตอแม่ตะเคียนทองนี่แหละก็เลยมาทำตามที่คุณลุงคุณป้าแนะนำให้เอาธูปมาจุดขอขอโชคขอลาภถ้าไม่ขอแม่ตะเคียนก็ไม่ให้ อืมให้มาเข้าฝันเราสองคน
รจนานั่งฟังพี่นายเล่าเรื่องอะไรนะ เขาไปจับช้าง รจนาว่าถ้าสมมติว่าช้างเขาโมโห ยังไงเขาก็ชนะเรา เขาไม่รู้หรอกว่าเขาอ่ะเก่งกว่าคน เขามีพละกำลังเยอะกว่าคน พี่นายก็เลยบอกว่ายังไงก็แพ้คน เพราะว่าคนเขามี มีอะไรนะ
คนถ้าคนเขาเลี้ยงช้างเขามีของเขามีคาถาเขามีอะไร
เหมือนที่
เยอะแยะมากมายป้องกันตัวเขา
เหมือนที่เขาเรียกว่าประกำสางเหรอ
อืม
อืมเหมือนพิธีคล้องช้างอ่ะ ที่ว่าไปเอาช้างป่ามาเลี้ยงอ่ะ
อืมก็อธิบายรจนาฟังครับว่าเหตุผลอะไรคนถึงเอาชนะช้างได้ก็คือสมัยแต่ก่อนเขายังมีการไปคล้องช้างป่าเอามาเลี้ยงเลยช้างช้างก็ยังแพ้คนอยู่ดีแต่ที่ช้างทำร้ายคนก็คือว่าบางทีคนอาจจะประมาทเนาะควานช้างอาจจะประมาทเกินไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แพ้คนอยู่ดีนั่นแหละ
ช้างเขาน่าจะคิดว่าเขาตัวเล็กหรือเปล่า <laughs>
ไม่ดอกสัตว์ป่าก็กลัวคนอยู่ดีแหละไม่รู้เหมือนกันมันก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันเนาะคนนี่เก่ง
เนาะ เนาะ
เอาชนะได้ทุกอย่างเลยแม้กระทั่งไม่มีปีกก็ยังเอาชนะได้เอาชนะนกได้
มาค่ะ กิน กินข้าวโพดกับรจนาค่ะ ไปขอเจ้าแม่ตะเคียนมาเมื่อกี้
ส่วนตัว
ความรู้สึกอ่าส่วนตัว
มีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นคนคนเดียวกันกับเจ้าแม่แสงจันทร์ครับเจ้าแม่ตะเคียนทองเออตัวตะเคียนมันมีรอยเผามาก่อนผมอีกครับน่าจะเป็นเจ้าของเก่าเจ้าของที่เก่าเขาเผาเผาเข้าไปทีนี้ผมก็มองเห็นเอ๊ะรอยเผาแล้วเนาะผมก็คิดว่าจะเป็นตอเล็กๆหรือจะเป็นรากไม้อะไรประมาณนี้ครับผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นตอตอตะเคียนทองผมก็เลยเผาอีก <laughs> เผาอีกทีนี้พอวันหลังเนาะเผาไม่ไหม้เออเผาไหม้ไปนิดเดียววันหลังผมก็เลยเอามีดมาถางถางปลวกออกมันจะมีปลวกใช่ไหมล่ะปลวกแล้วก็มีต้นไม้ขึ้นเต็มก็ถางต้นไม้ออกถางต้นข่อยต้นอะไรออกนี่แหละมันจะมีต้นข่อยเล็กๆขึ้นด้วยพอถางออกปุ๊บผมก็เอาจอบขุดขุดขุดดูขุดอ้าวตอมันใหญ่นี่ว่ะ <laughs> ทำไมตอใหญ่ทีมันก็ขุดขุดขุดอีกอ้าวตอใหญ่เบ้อเร่อขนาดนี้เลยทีนี้ก็เลยไม่ได้เผาอีก
อืม
พอรู้ว่าเป็นตอตะเคียนทอง
ตอนนี้น่าจะอายุเยอะแล้ว
อู้ตัวใหญ่
เยอะ
ใหญ่มากเลย
พอปันกันกับต้นยางหรือเปล่าอาจจะแก่กว่า
ต้นยางเนี่ยนะต้นยางนี่อาจจะสมัยแต่ก่อนต้นตะเคียนทองต้นนี้อาจจะใหญ่กว่าต้นยางนี้เลยซ้ำ
เนาะ
อืม
เป็นพีแหละว่า
เป็นพี่เลย
แล้วเขาก็น่าจะมาอยู่อันนี้สันนิษฐานเอาเนาะแล้วแต่
พอแต่
ความเชื่อ
พอแต่ที่เขามาสัมปทานตัด ต้นตะเคียนทองต้นนี้ออกปุ๊บ ผมก็คิดว่าแม่ตะเคียนทองน่าจะมาอยู่ ต้นยางแทน
เพราะว่าต้นยางปกติแล้วจะไม่มีอะไรมาอยู่
อยู่ใกล้กัน ใช่
อืม
มาอยู่ต้นยางแทน
อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับ ฟังแล้วก็รับชมเนาะ
แต่ก่อนนี้ต้นยางต้นนี้นี่ มีศาล มีศาลอยู่นะแต่ตอนนี้พังแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร
ว่าคนใหญ่ล่ะ
อาจจะเป็นช้างพ่อใหญ่
ใช่
มาพัง
สาเหตุหนึ่งที่ทำศาลไม่ได้หลายคนเขาบอกให้ยกศาลยกศาลพ่อใหญ่ค่ะพ่อใหญ่พังแน่นอน
<laughs> แปลกเหมือนกันครับช้างพ่อใหญ่
ไม่ไม่ถูกกับศาล
ไม่รู้เหมือนกันบางทีเห็นศาลตรงไหนก็จะเดิน ไปพังศาลทิ้งเลยครับเหมือนอยู่หรือรุ่นเออศาลโบราณ
ศาลโบราณใช่ไหม อืมอันนั้นเขายกหลายรอบมากเลยใช่ไหม
ยกหลายรอบยกไปยกมาจนไม่มีใครมายกศาลหรอกเพราะว่าช้างพ่อใหญ่มาพังศาลทิ้งครับ
ใช่ อืม พังทุกรอบ อันนี้ก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ มีคนมาคอมเมนต์บอกอยู่ว่า ให้ทำศาล ก็อยากจะบอกว่า
แต่ รอดูนี่แหละรอดู ว่าจะมาเข้าฝันหรือเปล่า
เราดูเจ้าแม่ก่อนว่า จะให้ทำไหมถ้าเงียบก็ก็ไม่ต้องทำเพราะท่านอาจจะรู้ก็ได้ว่า ทำไปเดี๋ยวพ่อใหญ่ก็ มาพัง เพราะว่าพ่อใหญ่ เป็นอะไรที่เห็นศาลไม่ได้ <laughs> ดูแล้วเขาเป็นคนใจดีอ่ะ ไม่เรื่องมาก ไม่เยอะไม่ดุ
ก็ตั้งแต่เรามายกกระท่อมหรือมา ทำไร่ทำสวนอยู่นี่ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไร ไม่มีไม่มีเรื่องราวอะไรที่จะมาทำให้เราแบบ
กลัว
กลัวเออ ก็ปกติดีทุกอย่าง
ปกติรจนาเป็นคนขี้กลัวไง
ไม่เคยมาทักมาท้วงด้วยแม้แต่พาเด็กๆมานอนก็ไม่มีใครนอนฝันร้ายสักคน แล้วไม่มีใครว่าไม่อยากมาด้วยมีแต่คนอยากมา ยิ่งน้องเปานี่อยากมาอยากมาปีนเนี่ย ไอ้ห่างต้นข่อย จะเอาเสียปีมาปีนมาโหนเล่นโอ้โห น้องเปานี่
เดี๋ยวสักพักรจนากับพี่นายก็จะ ปูที่นอนนอนแล้วค่ะ
ยังไงถ้าได้เลขได้หวยก็พรุ่งนี้ <laughs> จะเล่าให้ฟังครับ
เดี๋ยวยังไงรจนากับพี่นายขอตัวปูที่นอนก่อนค่ะจัดแจงปูที่นอน พูดนะ ห้องพิมพ์เลย
จากทุ่ม
ดึกหรอมั้งเราคุยกันมั่งเลย
สามทุ่มสี่ทุ่มแล้วครับ
โอ๊ยทำไม
เสียงนกร้อง แป๊บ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 กด สามสี่ทุ่มแล้วเนาะ แป๊บเดียวเอง เมื่อกี้ลงไปทำธุระหนักเบา
อืม ธุระเบาไม่มีหนักหรอก
ธุระเบา เออเกิดเขากับทองวอแท็กซี่แหละ
ธุระหนักอะทำมาจากบ้านหมดแล้วเรียบร้อย
ลง ลงไปเยี่ยวครับ
อืม
ก็ไปเก็บลูกกระหาดมาได้สองลูก นี่ครับลูกกระหาดอุ้ยเกือบตกโอ้ยช้ำหมดเลย
อืม
สุกแล้วครับ ลูกกระหาด
นี่อยู่ข้างกระท่อมต้นอยู่ข้างกระท่อม
นี่อยู่ต้นนี้แหละครับ
ปลูกอะไร
กินวะ เดี๋ยวลองชิมดู
บ่เคยกินบ่เคยกิน
โอ้ยข้างใน นี่ สีสันน่ากินเลย เหมือนลูกยางเลยเนาะคล้ายๆลูกยาง แต่ว่า แต่ว่าข้างในมันจะไม่ มันก็คล้ายๆกันกับลูกยาง แต่ข้างในมันน่ากินมากเลย นี่ครับ ลูกกระหาด
กระหาด
เหมือนลูกยาง
ลุงจะเข้าไหมอ่ะ
หรือว่าลูกคุยนี่
อ๋อ
เขาเอิ้นลูกคุยนี่
โอ้โห
อ่ะลองชิมดู หวาน
แซ่บติ
อืม
ดีแท้เนาะ
หวานอมเปรี้ยวอ่ะ อืม ดีนะเหลือนก
เอาบ้านเราทำไมมันเบี้ยวเบี้ยวใช่ไหม
อืม เดี๋ยว
อืม
มันเริ่มอ่อนแล้วอืมมีเมล็ดด้วย เม็ดแต่เล็กๆแบบนี้เนาะเดี๋ยวหวานให้ให้เกิดก่อนเกิดแล้วค่อยเอาไปปลูกที่อื่น เอากินวะ
มันโฮมใหญ่ดีเนาะต้นกระหาดเนาะ
อืม ตอนเรามาอยู่ใหม่ๆ มันไม่ใช่อย่างนี้เนาะ มันเหมือนสไตล์
เนาะ
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีใบเลย มีใบไม่กี่ใบเอง
อือบ่กินบ่เคยกิน
เอาก็ลองชิมเบิ้งแค่ชิมเบิ้งเสือพอมาอยู่ปุ๊บเหมือนกับเขารู้ว่ามีคนมาอยู่ เขาก็เลย <laughs> ดีใจ ไม่เปรี้ยวหรอก
เปรี้ยว
อืม
เปรี้ยวอมหวาน
อืมแต่
แซ่บมากเลย
อ๋อเสียบจังได้เห็นหน้าตาสิ แต่ว่าถ้าน้องอังเปานี่ชอบมากเลย
จะบอกว่า
รสชาติแบบนี้
มันเป็นเหมือนผลไม้เลย
เอากับผลไม้ตัวนี้ แต่ทำไมตามหน้าตาแบบ อืม
มันเปรี้ยวไงแต่มันเปรี้ยวอมหวานน่ะเอาถ้าเปรียบเทียบ
อืมรจนากินข้าวโพด
เหรอ
อืม กินข้าวโพดก็เลย มากินอันนี้เพื่อมันจะเปรี้ยว
รจนาเพิ่งเคยกินลูกอะไรนะกระหาด
กระหาด
ลูกมะหาด
กระหาด
ก็รจนาชิมแล้วรจนาว่ารสชาติมันคล้ายๆถ้าเปรียบเทียบก็เป็นพวกมะไฟละไมพวกนี้ค่ะมันจะเป็นนิ่มๆเละๆเนาะบกไฟมันก็เป็นหนุ่มๆเละๆเนาะแต่ว่ารจนากินมันออกเปรี้ยวเพราะว่ารจนาหวังไว้ว่ามันหวานแบบที่พี่นายบอกว่ามันหวานรจนาพอรจนามากินมันมันอมเปรี้ยวรจนาก็เลย
กระหวานอมเปรี้ยว
คิดว่าหวานแบบหวานเจี๊ยบอืม แต่อร่อยดี ติดใจติด <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็ดึกแล้วเดี๋ยวรจนากับพี่นายก็จะเตรียมตัวเข้านอนกันแล้วค่ะ ยังไงก็คืนนี้ก็หลับฝันดีทุกท่านนะคะ <laughs> รจนากับพี่นายขอตัวเข้านอนก่อนค่ะ พี่นายจะนั่งเล่นก่อนเนาะ นั่งดูช้างเนาะ
นอน
นอน <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวรจนาเข้าที่นอนก่อนค่ะ
นอน เผื่อเจ้าแม่ตะเคียนจะเข้าฝัน <laughs>
ที่นอนกว้างขวาง เหมือนรีสอร์ทเลย
โอ้กะรีสอร์ทนี่แหละ
สบาย
อากาศร้อนๆนี่
เอ๊ะมันนี่อากาศ
มานอนแบบนี้นี่ อากาศเย็น
หมูเฮาใส่ไปแล้ว มันจะไปแล้ว
เหล็กมันเริ่ม เหล็กมันเริ่มล้าแล้ว
ตีอืม สบาย
โอ้ย
อ้า
สงกรานต์เมษาเนี่ยอากาศร้อนๆเนี่ยมานอนอยู่นี่เย็นสบาย
มื้อนี้เย็นเนาะ
แต่ไม่ต้องถึงนี่หรอก แค่อยู่ระเบียงเรือนรจนาก็เย็นสบายแล้ว
เอาอัน อันนี้มัน มันบ่มีลมคืออากาศมันเย็น เป็นจั่งใด
ก็มันอยู่กับธรรมชาติกับทุ่งนาเนาะ
พายุเข้าบ่
นี่มันมีพายุอย่าง
เงียบนำมันบ่
เนี่ยจะนอน
อืม ตอนนี้รจนาก็เก็บของเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วค่ะ เมื่อคืนค่ะ เมื่อคืนไม่ฝันเลย <laughs> หรือว่า หรือว่าเขาจะไม่อยู่แล้วจริงๆ มานานแล้วอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้อยู่แล้ว
ก็เหมือนอย่างที่ผมเคยพูดเนาะว่าบางทีเราอาจจะมาขุดตอออก บางทีอาจจะปลดปล่อยดวงวิญญาณเขาหรือเปล่า บางทีเขาอาจจะไปสู่สุคติแล้วหรือเปล่า
หรือเขาเป็นเจ้าแม่แสงจันทร์ก็ไม่รู้ แต่ว่ารจนาไม่ฝัน พี่นายฝันแค่ว่าคนในหมู่บ้านตายเสียชีวิต
ใช่ คนที่มาปิดติดไฟหมุนประจำประจำครับ อยู่อะไรมันข้างๆ เสียชีวิต ก็ฝันแค่นั้นเองครับ ฝันว่าเสียชีวิตเฉยๆอายุของเขาก็น่าจะประมาณสักสี่สิบสองหรือสี่สิบสามนี่แหละ
อืม
เป็นพี่ผมประมาณสองปีนี่แหละ
ถ้าเป็นพี่สองปีก็ต้องสี่สิบสี่
สี่สิบสี่บ่
เออกำปีนี่ไอ้นายอ่ะสี่สิบสองอู้สามสิบแปด
เออ บอก
เออไอ้นายจะ ไอ้นายจะไม่อยากสี่สิบบ่ได้นะ
บอก
เออ
อ๋อ
ไอ้นายสี่สิบสองเฮ้ย
ก็สี่สิบไอ้ก็สี่สิบเดือนละก็บอกว่าพี่ใหญ่สองปีก็ประมาณสี่สิบกว่า
พี่สองปีก็ต้องสี่สิบสี่ไอ้นายว่าสี่สิบสอง
สี่สิบสี่
เขาต้องอายุประมาณสี่สิบสี่
อืม
ประมาณนี้เนาะอ่ะเดาเดาเอา
ประมาณนั่นแหละ
ไปก็ไม่มีอะไรเนาะ ไม่มี เงียบค่ะ สรุปว่าก็ไม่น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรเฮี้ยนหรือว่า
ไม่น่าจะมีอะไร
ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ
ว่าไปจุดธูปบอกกล่าวให้มาเข้าฝันแล้วก็ไม่มี
ไม่ไงเนาะ
มาเข้าฝันเลย
ขนาดเราขออนุญาตให้มาเข้าฝันเนาะเราให้เราอนุญาตให้มาเข้าฝันอย่างเงี้ยนะ
อืม ก็ตั้งแต่หลังจากเอารถไถมาลาก ตอตะแม่ตะเคียนทองออกไปแล้วก็ไม่มีไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลย ก็คิดว่าเขา น่าจะไปภพภูมิที่ดีแล้วแหละ อืม
ค่ะโอเคค่ะวันนี้รจนากับพี่นายก็จะกลับบ้านนะคะก็ต้องขอ ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆนะคะโชคดีมีความสุข นะคะแล้วก็ถูกหวยด้วยเบอร์กัน <laughs> ใกล้สิ้นเดือนแล้วรจนาก็ไม่ได้มีหวยมีเบอร์อะไรเนาะก็มาจุดมาขอให้ดูตามคำเรียกร้องแล้วนะคะแต่ว่า ไม่มีอะไรเนาะก็แสดงว่าเขาเขาไม่อยู่แล้วล่ะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะช่องรจนานะคะเสมอมานะคะขอบคุณที่สนับสนุนรจนาทุกๆด้านและก็ครอบครัวของรจนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้รจนากับพี่นายต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เก็บของก่อน อืม